สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถครอบครัวปีใหม่ๆสวยๆสภาพงามๆ1ใน100มาฝาก 1 คันนะครับ คันนี้ Mitsubishi Xpander นะครับ 1.5 GT Wagon นะครับ เกียร์ออโต้ 1.5 น้ำมันล้วนนะครับ ปี 2019 เลยครับ 589,000 บาทนะครับ ผ่อนได้โดยประมาณ 9,000 นะครับ ผ่อนยาวได้เลยครับ 84 งวดนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ เป็นรถเต็นท์ของ Joy Used Car นะครับ วันนี้นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังส่องหารถสวยๆ สภาพดีๆ ราคานี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ ในตลาดหาน้อยมากนะครับสำหรับรุ่นนี้มีน้อยมาก ใครที่กำลังหานะครับ มาชมเช็คดูได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ปุ่ม push start ภายในระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ไมล์ประมาณ 93,000 กิโลเมตรนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS Disc Brake ครับ เป็นเบาะ 3 แถวนะครับ แล้วก็มีแอร์แถวที่ 2 นะครับ อยู่บนหลังคานะครับ นี่เลยครับ สภาพนี้นะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เย็นทั่วถึงแน่ครับ แอร์ราวแถว 2 นะครับ รถสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อ ภายในสวยๆงามๆครับ ดูแลดีมากๆนะครับ ปี 2019 เลยนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ รถครอบครัวเครื่อง 1,500 ประหยัดนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปุ่ม push start นะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์สุดๆนะครับ การันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เต็นท์อยู่แถวบางใหญ่นนทบุรีนะครับ Joy Used Car ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับ หรือใน YouTube ก็มีนะครับ ฉะนั้นนำมาฝากแล้วนะครับ สนใจโทรเจรจานะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นในท้องตลาดที่ค่อนข้างจะถามหากันบ่อยและหาเยอะมากๆ ราคานี้สภาพนี้รีบจับรีบจองโทรเจรจาสอบถามนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย แล้วก็วิเคราะห์สินเชื่อวิเคราะห์ไฟแนนซ์ก่อนจะจัด กับธนาคารนะครับ รับประกันการได้รถแน่นอนนะครับ สอบถามกันเข้าไปได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ สีดำเงางามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครบมากๆนะครับ เรียกว่าถ้าใครกำลังหานะครับ ราคานี้สภาพนี้ในตลาดค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ ตามที่แจ้งเลยครับ รอชมดูก่อนได้นะครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์ครับ ภายในเบาะหนังสีดำโทนดำนะครับ ลองมาชมดูได้ถูกใจโดนแน่นอนครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ผ่อนได้สดได้นะครับ 589,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ 9,000 โดยประมาณนะครับ เป็นรถเต็นท์ Joy Used Car นะครับ คันนี้ระบบสมบูรณ์สุดๆครับ ปุ่ม push start นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ภายในสวยสะอาดกว้างขวาง นั่งสบายครับ รถครอบครัวขนาดเล็ก เน้นประหยัด เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงไปกันได้ทั้งบ้านครับ 7 ที่นั่งนะครับ นี่นะครับนำมาฝากแล้วนะครับ เผื่อมีคนกำลังตามหาถามหานะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดจะมีข้อมูล หรือ เข้าไปดำ YouTube ก็ได้นะครับ ของ Joy Used Car ในแฟนเพจ Facebook ก็มีนะครับ Joy Used Car นะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ 589,000 บาทนะครับ กับรถครอบ